สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มารายการแกะกล่องส่องพระนะครับนะ อี พี นี้เราจะมาดูกันว่าพระที่ เอฟ ซี ส่งมาทั้งหมดนี้นะครับจะมีพระอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นพวกเหรียญย่อยๆนะครับนะ เหรียญพ่อลุงท่ากระบือพวกนี้ครับพ่อลุงอย่างนี้ก็พันบวกลบนะครับแล้วก็มีเหรียญพกพ่อพรมช่องแคนะครับเนื้อปากกาต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโหพระย่อยๆนะครับเป็นพวก ปู่เฮียวัดป่านะครับสวยๆก็พันกว่าบาทนะครับสมัยก่อนหลายๆพันนะพวกคำหมากพวกฤาษีลิงดำนะครับนี่โดนด้าหน่อยสวยๆก็หลักพันนะครับคำหมากแล้วก็เป็นพระแก้วนะครับนะอย่างนี้ก็สวยๆก็ สองพัน บวกลบ นะครับนะนี่ก็คำข้าวรุ่นสองนี่ก็หลักร้อยครับนะครับนะยี่สิบห้าศตวรรษนี่ก็หลักร้อยนะครับนะเนื้อชินอย่างนี้มีเยอะๆผมเอานะสวยๆบล็อกนิยมก็องค์หนึ่งเป็นพันนะ ต่อมาครับ โอ้โหชุดนี้ สมเด็จนี่อินโดผูกเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะ นี่พ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตาอันนี้ถ้าแท้องค์หนึ่งล้านกว่านะครับแต่ว่าสภาพนี้ไม่ได้นะให้ดูนะครับพ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตา สวยๆใครมีผมรับเช่าองค์หลักล้านนะครับผ้าอย่างนี้ผ้าหล่อโบราณนะครับนะผ้าสมเด็จนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญที่ทำผิวมานะครับสวยๆพระแดงนะครับโบราณมีตั้งแต่องค์หนึ่งหลักพันหลายๆพันถึงหลักหมื่นก็มีอันนี้จะเป็นพระทำผิวมานะครับอย่างนี้ก็อยู่หลักพันต้นๆนะครับโอ้พระหล่อโบราณอันนี้ไม่ได้นะครับเป็นพระพุทธแต่ยังไม่เก่านะครับล้อพิมพ์เป็นราชการนะพวกนี้โตร้อยปีนะครับองค์หนึ่งสวยๆก็สองสามพันนะครับนะ นี่ก็เป็นปกพ่อเกษมอย่างนี้ไม่แพงครับชุดหนึ่งหลักร้อยนะจะเป็นพวกเหรียญ พ่อเอียอย่างนี้ไม่แท้นะครับนะ นี่ก็ไม่แท้เหมือนกันนะครับปูสีบวมไปนิดนึงเหรียญปู่ทวด รุ่นสองนะครับอันนี้ก็สภาพใช้หน่อยอย่างนี้จะอยู่หลักพันนะครับนะ เคค่อนข้างเยอะเลยนะ จะมีพอได้อยู่องค์เดียวเซงลี่ฮอ นะครับหลักพัน โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอฟ ซี ใครที่มีพระเครื่องต้องการอยากจะปล่อยนะครับก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับนะนะครับส่วนใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมีพระไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับองค์สององค์ก็สามารถนะครับส่งรูปภาพมาประเมินกับราคากับเราก่อนได้นะครับนะถูกใจนะครับส่งภาพมาภาพส่งตามรูปโอนเงินให้ปั๊บเลยครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ